เอาเลย
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts.
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนเด้อ
ก็สวัสดีมิตรรักสองล้อทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาขับรถเล่นเนาะวันนี้ก็ได้กล้องติดหมวกมาใหม่ แต่มันยังไม่ครบมันขาดไมค์เว้ยทุกคนคือแบบ เราต้องมาพากเอาใช่ปะ เออเดี๋ยวคลิปต่อไปมันน่าจะมีไมค์เนาะคลิปนี้ก็ขอพากไปก่อนแล้วกัน ก็จะสนุกขนาดไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นความคิดเห็นในการทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคก็ขอตัวไปเติมน้ำมันก่อนแป๊บนึง อยู่ที่ปตทบ้านม่วงนะครับ ก็ผมก็อยู่โซนบ้านม่วงเนาะก็อยู่สกลนคร
เอาเต็มถังครับ เก้าห้า
เออผมมีคำถามไหมทุกคนคือแบบผมเติมน้ำมันเวลามันกระพริบอะหรือมันตกเส้นแดงอะเออมีใครเคยเติมไหม แล้วทุกคนเติมน้ำมันกี่บาทกันก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับอันนี้อยากรู้จริงว่าน้ำมันมันแพงหรือถังมันมันใหญ่เนาะ เติมทีก็ร้อยยี่สิบเอออันนี้เวลามันกระพริบนะผมมาเติมแบบเต็มถังเออก็ประมาณนี้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วย ก็วันนี้เราก็จะไปอ่างบ้านจานนะครับก็จะไปถ่ายรูปเล่นกัน มาดูกันว่าจะมีเวฟร้อยสิบไอกี่คันเนาะก็เยอะนะ ก็ลองไปดูนะครับก็มีแต่คันสวยๆก็ฝากติดตามรับชมด้วย โอเค วันนี้ก็ได้กล้อง GoPro มาใหม่ก็มี G ให้ดูด้วย สำหรับใครแบบอยากดู G เนาะ G ของ GoPro มันน่าจะต่างจาก G มือถือประมาณห้านี่แหละมั้ง แต่หน้าแต่หน้าไมค์ไม่ต้องดูนะเพราะว่าหน้าไมค์ผมมันเป็นสเตอร์สิบสามใช่มันวัดที่รอบเครื่องตอนนี้ผม ลองวิ่งสิบสาม ยี่สิบหกนะไม่รู้ว่ามันจะวิ่งได้ไหมแต่ก่อนผมเอาสิบสี่ ยี่สิบเจ็ดมันวิ่งได้ ก็ติดตามรับชมเรื่อยๆนะครับนี่ก็ถึงอ่างวันจันทร์แล้วก็วิวสวยมาก
บ่ฮ้อนบ่ อยู่โฮมหุ่นแหมแดดอีกสูงอยู่มีจอนโฮมกันเนาะ
โอ้นางนี่ก็ตายเลย
<laughs> รถคืองามมาวะ
มาโดนแล้ว ทำไมอ่ะยืดสามนิ้วเนาะ
ไอ้ที่มาโดนแล้วบ่
มาพร้อมกันบ่โดน
มันจะติดยังไงอ่ะ
ติดบ่ได้เอาสีดำเอาสีดำบ่คืออีหลีรถมันสายดาบ ติดบ่มีหรอบ่ เฮ้ย
มีมีแต่รุ่นแรก
เอ็ม
มีแต่รุ่นแรกเลยมีแต่รุ่นแรกที่ทั้งหมด
รุ่นแรก สีดำมันติดบ่คือเว้ยอันนี้ก็บ่ได้
อืม
มันต้องเป็นรถ
มาค่านี้สติกเกอร์มันก็หลายแต่เต็มรถอยู่
ลายสำนัก ไทยรัฐอะไรโอ้เยอะ ต้องติดให้สุดไหมฟังนี้ผมมีอ่ะ
เฮ็ดโลเลยที่เขา
<laughs> วินเทจเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราถามเซ็งมึงเด้มึงยาเด้
อันนี้สำนักเลย วันนี้ครับผมก็จะพาทุกคนมาดูเวฟร้อยสิบไอโซนมันม่วงเนาะนี่โกโก้ด้วยนี่มาถ่ายคลิปแล้วโอเคก็ไปดูกันเลย นี่นะครับก็ โกโก้แสนดีนะครับคนนี้ก็น่าจะออกคลิปแล้วโอเคก็มาดูรถกันดูอีกรอบว่ามีอัปเดตไหม
มีครับ
มีอะไร
มีแคปล่า
โอ้คิมล่าเห็นอยู่นะใน
แคปล่า
ติ๊กตอก เนาะโกโก้แสนดี นี่นะครับ
กับอาร์ม
กับอาร์ม
อาร์ม ที ที เค ยืดสองนิ้วถอยหนึ่งนิ้ว
อาร์มใหม่แล้วเหรอ
ที ที เค ครับสองนิ้ว ถอยหนึ่งนิ้ว
อ๋อ
แล้วก็ใส่หูเอียง ครับ
ใช่
แล้วก็โช้คชัยโยแท้
ไทยเยอะ ของไทยบาทเนี่ย ใช่อยู่
ไม่ ของแท้น่าจะพันแปดพันเจ็ดพันแปดแต่นี่ของมือสอง
พันแปด อ๋อขนาด
เขาแลกมา สองเก้าห้า
อ๋อสองเก้าห้าเนาะ นี่ครับโกโก้แสนดีก็ถ้าใครสนใจสติกเกอร์ก็สามารถสั่งได้
ครับผมมีครับ
นี่เดี๋ยวขึ้นเฟซให้นี่นะ ข้างๆมืดนะ โอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับรถสำหรับใครแบบอยากดูรถเพิ่มเติมเนาะก็ไปดูใน Facebook ก็นี่แหละรีวิวรวมๆ ใช่ต่อมาก็รถผม อืมก็ดูที่ช่องเลยนะโอเคต่อมา
หัวบางครับ
เบาบางชื่อเล่นชื่ออะไร
เอ็มครับ
เอ็มครับนี่มาดูมาดู มาดูความเบียวของการติดสติกเกอร์เนาะ นี่อย่างชอบเลย นี่นะถ้าใครอยากติดตามก็เอ่อ สามารถไปติดตามได้ที่เบาบาง Facebook เดี๋ยวขึ้นให้นี่
ครับ
โอเค นี่ท่อกูด้วยนะ ของใครเนี่ย
นี่ครับเป็นเจ้าของ
<laughs> นี่เหรอเจ้าของ นี่นะก็ดูรถทรงรวมๆเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วก็จะเอาขึ้นเอ่อ YouTube ให้ดูเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูรวมๆกัน ทรงสวยนะอันนี้
แหลมเลย อยากซิ่งเลย
นี่ครับท้ายยืดอีกแล้ว
ตัวเราอย่างมัน
ตำรวจชอบ
อืม
ขวัญใจตำรวจ
<laughs> จ๋าชอบ
จ๋าชอบ
โอเคคันโตมาคันโตมาอันนี้ก็เป็นท้ายยืดเหมือนเดิมเนาะ นี่นะครับเจ้าของรถก็ฝากเฟซหน่อยสำหรับ
ทีโอ เอ็ม ครับ
ยู เอ็ม เดี๋ยวขึ้นให้นี่ ครับก็ถ้าใครแบบอยากติดตามคันไหนก็ นั่นแหละ Facebook นะก็ลองเข้าไปดู คันต่อมาก็ของ
ผมมาไกลครับ
อืมเดี๋ยวขึ้นให้นี่ โอเคคันนี้ สายยกนะนี่ได้ได้ยินเขาว่าสายยกนะนี่ เออ
บ่ปาดของจริง
นี่บอปาดของจริงนะ
บอปาดนักรบ
<laughs> รอยอะไรก็ไปดูเอานะนี่ก็รอยประมาณนี้แหละ ดูปลายท่อนะถ้าใครจะใส่ก็ระวังด้วยนะครับนี่ <laughs> ท่อปลายโคตรโตอ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ คอนต่อมานะก็ มากับโกโก้แซนดี้ นี่นะเจ้าของรถโอเค
สวัสดีครับ
ฝากเฟซไหม
ฝากครับเฟซ
ทักมานะนี่
เฟซกิติภพครับ
โอเคเดี๋ยวขึ้นให้ ทรงเชงนะคันนี้ โอ้โซ่สองสีนะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้คันต่อไปก็ ของใครนี่ อ๋อ นี่เราเจ้าของรถ <laughs> โอเคก็ทรงภาพเดี๋ยวให้ดูรวมๆฝากฝากเฟซไหม ฝากมานี่ <laughs> โอเค ทรงท้ายยืนนะครับเป็นล้อม่วงนี่เจ้าของรถ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เฟซชื่ออะไรครับ
ธรรมรัตน์ภาษาอังกฤษครับเดี๋ยวขึ้น
นี่เดี๋ยวขึ้นให้โอเคทักมานะ โอเคคันต่อไปสายคีนะครับแบบแต่งตลอ <laughs> ตลอนะครับ คันนี้นะครับตอนนั้นเห็นวัดจีอยู่ได้เท่าไหร่ครับจี เก้าสิบห้า อ๋อเก้าสิบสองเดิมๆได้เก้าสิบสองนะตัวนี้ วัด จี พี เอส มือถือ
ตั้งแต่ออกรถมานี่บ่ล้างเกลือเลย
ใช่ <laughs> ดูล้อดูล้อรถใหม่นะนี่ <laughs> น้ำมันโซ่ โอเค
เฮ้ยหนึ่งเก้าหนึ่งดีปะ ไปกลับบ้านดูแล้วก็โทษหนึ่งเก้าหนึ่ง ตำรวจที่เข้าแล้วเบิ้ง
จับคนโทษแบบนี้
ก็จับเขาก็ต้องเอารถเดิมๆไว้
อยู่ในบดลนี่
เออนั่นเที่ยดิแย่ให้ปีอยู่ เดี๋ยวแย่ให้ปีกันแย่ให้ปีมาบ่ บอก
ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าใครแบบอยากติดตามรถเพิ่มเติมเนาะก็ไปดูได้ที่ Facebook ก็ฝากทุกคนแล้ว เออเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบรวมๆ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I want.
ตัวสิไปห้างไหน
ได้มือได้มือทางไหนก็ได้ไป
อ่ะ โอเค
ไปน้ำน้ำน้ำ
นำนาเลย
พ่อบอกไปนี่
<laughs> ไปเลยไปเลย โอเคโกโก้แล้ว โอเคเดินมา
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money, and she knows that I live lavishly. Uh, I wanna live, I'm cold inside, Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have.
บ่ทันว่ะ แรงยังเลย อันนี้ ทันอยู่อ่ะ ได้หมอบอยู่อ่ะ โอเคกลับแล้วไปไป เฮีย